ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 245 ปาปการี หมายถึงบุคคลผู้ทำบาป ชมรมบ้านธรรมะมสภ.คำว่าปาปการี อ่านตามภาษาบาลี มาจากคำว่า บาป หรือแปลว่าความชั่ว กับคำว่าการี หมายถึงบุคคลผู้ทำ รวมกันเป็นปาปการี แปลว่าบุคคลผู้ทำบาป บุคคลผู้ทำชั่ว เป็นคำที่แสดงถึงความเป็นจริงของสภาพธรรมะที่มีจริงๆ คืออกุศลธรรมที่มีกำลังที่เกิดขึ้น ทำให้ผู้นั้นมีการกระทำที่ไม่ดี เบียดเบียนประทุษร้ายผู้อื่น จะเป็นทางกายหรือทางวาจาก็ตาม เมื่อสภาพธรรมะที่ไม่ดีดังกล่าวเกิดขึ้นเป็นไป ก็หมายรู้ว่าเป็นบุคคลผู้ทำบาป เป็นบุคคลผู้ทำชั่ว ไม่ว่าจะอยู่ในเพศใดก็ตาม บุคคลผู้ที่ทำบาปนั้นเป็นผู้ทำเหตุที่ไม่ดี ที่จะเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนในภายหลัง ตามข้อความจากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายคาถาธรรมบทว่า ผู้มีปกติทำบาปย่อมเดือดร้อนในโลกนี้ ละไปแล้วย่อมเดือดร้อน เขาย่อมเดือดร้อนในโลกทั้งสอง เขาย่อมเดือดร้อนว่ากรรมชั่วเราทำแล้ว ไปสู่ทุคติย่อมเดือดร้อนยิ่งขึ้น สำหรับเรื่องภพภูมิต่างๆนั้น ถ้าศึกษาในคำสอนทางพระพุทธศาสนาแล้ว ก็จะพบว่าไม่ใช่มีแต่เฉพาะมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉาน ที่เห็นกันอยู่เป็นปกติเท่านั้น ยังมีภูมิอื่นๆอีกด้วย คือ นรก เปรต อสุรกาย สวรรค์ 6 ชั้นเป็นต้น เมื่อมีเหตุที่จะให้ปฏิสนธิมีอยู่ เป็นปัจจัยให้ผลเมื่อใด ก็ทำให้ปฏิสนธิจิตเกิด ต่อจากจุติจิตในชาตินี้ แล้วแต่ว่าจะปฏิสนธิในภูมิใดตามควรแก่เหตุ เป็นที่น่าพิจารณาว่า ก่อนที่ทุกคนจะมาสู่ภูมิมนุษย์นี้ ก็ไม่ทราบว่าโลกนี้จะเป็นอย่างนี้ โลกนี้จะมีอะไรบ้าง ไม่เคยรู้ล่วงหน้าเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ก็ได้เกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ เพราะเหตุปัจจัยที่ได้สะสมมา วันนี้เป็นอย่างนี้ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่สามารถที่จะทราบได้เลย เพราะเหตุว่าพรุ่งนี้อาจจะเป็นโลกนี้อีก เห็นสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้อีก หรืออาจจะเป็นสวรรค์ชั้นต่างๆ หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นนรกขุมต่างๆก็ได้ ไม่มีการทราบล่วงหน้าเลย แล้วแต่เหตุปัจจัยทั้งสิ้น ขอยกตัวอย่างบุคคลในสมัยพุทธกาลคือพระเทวทัต ซึ่งจะเห็นได้ว่าพระเทวทัตไม่ทราบมาก่อนว่าท่านจะเกิดในโลกนี้ และตลอดชีวิตของท่านที่ดำเนินไป ด้วยความริษยาด้วยการกระทำอกุศลกรรมที่หนัก กล่าวคืออนันตริยกรรม ท่านก็ไม่เคยรู้ล่วงหน้าว่าท่านจะเป็นผู้ที่กระทำกรรมอย่างนั้น ต้องประสบพบกับเหตุการณ์ที่จะทำให้การสะสมที่มีอยู่ในใจของท่าน เกิดความริษยา หรือการกระทำที่เป็นอกุศลกรรมถึงเพียงนั้นได้ และเมื่อจุติหรือละจากโลกนี้ไปแล้ว ท่านก็ไม่ทราบอีกเหมือนกันว่าจะไปเกิดในภพภูมิใด แต่ท่านก็ได้ไปแล้วสู่อเวจีนรก เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานเดือดร้อนอย่างหนัก ฉันใดทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ก่อนจะเกิดในโลกนี้ก็ไม่ทราบว่าจะพบอะไรบ้าง จะกระทำกรรมอะไรบ้าง และกรรมที่ได้กระทำแล้วนี้ จะเป็นปัจจัยให้ปฏิสนธิในวันใด ในที่ใดหลังจากจุติจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ไม่สามารถทราบได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการที่จะมีชีวิตดำเนินไปในแต่ละวันนั้น เป็นเรื่องที่ควรจะได้ทราบเหตุและผล แล้วสะสมความรู้ความเข้าใจในสภาพของชีวิตให้ถูกต้องตามความเป็นจริง เพื่อละความไม่รู้ที่ทำให้กระทำกรรมต่างๆ ที่เป็นอกุศลกรรมซึ่งเป็นเหตุให้ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสทีเดียว เหตุการณ์ต่างๆที่ปรากฏในพระไตรปิฎก รวมถึงเรื่องของบุคคลที่กระทำอกุศลกรรม เช่นพระเทวทัตเป็นต้น ก็เป็นอนุสติเตือนให้ทุกคนเป็นผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิต เพราะเหตุว่าตราบใดที่ยังไม่ได้ดับกิเลสเป็นสมุจเฉท หรือถอนขึ้นได้อย่างเด็ดขาด ยังมีโลภะโทสะโมหะ อกุศลธรรมต่างๆ ซึ่งสักวันก็อาจเป็นไปได้ทั้งนั้น ที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้กระทำอกุศลกรรมที่จะทำให้ไปสู่นรกขุมต่างๆ และได้รับความทุกข์ทรมาน ซึ่งจะประมาทไม่ได้เลยทีเดียว ที่พึ่งที่แท้จริงคือปัญญา ความเข้าใจถูก เห็นถูกอันเนื่องมาจากการได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เมื่อมีความเข้าใจอย่างถูกต้อง ปัญญานี้แหละจะเป็นเครื่องนำทางชีวิตที่ดี รู้ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ แล้วน้อมประพฤติในสิ่งที่ควรทำเท่านั้น ไม่เป็นบุคคลผู้ทำบาป ไม่ทำในสิ่งที่ผิด ที่จะเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนในภายหลัง ดังนั้นประโยชน์สูงสุดตั้งแต่เกิดจนถึงวันที่จะละจากโลกนี้ไป คือความเข้าใจพระธรรม จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ปาปการี หรือบาปการี หมายถึงบุคคลผู้ทำบาป ชมรมบ้านธรรมะ มสพ สมาชิกเลขที่ 867 วันเสาร์ที่ 21 ตุลาคม 2566